วับเก่งเช็คอินอเมริกา นางร้ายหน้าสวยควงหวานใจโบกมือไทยแลนด์โผล่เช็คอินอเมริกา มีข่าวไม่เว้นแต่ละวันนะทำอะไรก็เป็นประเด็นตลอดสำหรับนางร้ายหน้าสวยดิวอริสรา หลังจากประกาศนะครับเปิดใจแฟนหนุ่มเซบาสเตียนก็มีข่าวรักๆเลิกๆให้เห็นตลอดนะครับแต่สุดท้ายนะทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน และเสิร์ฟความหวานอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนะครับนางร้ายหน้าสวยก็ได้แพ็คกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นเครื่องบินข้ามทวีปกันเลยทีเดียว โดยสาวดิวนะได้โพสต์ภาพขณะที่อยู่บนเครื่องนะ พร้อมระบุข้อความว่า I'm a big big girl in a big big world นะครับ โดยพบว่านะครับทริปนี้สาวดิวควงหวานใจเซบาสเตียนบินไกลถึงซานฟรานซิสโกนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกับอวดภาพบรรยากาศคืนแรกกับชีวิตในต่างประเทศ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ วัคซีนดีๆมีที่อเมริกาหรืออาจจะข้ามไปฝั่งลาวก็พอได้นะครับ เห็นดาราหลายคนและคนดังย่องเงียบๆแบบไม่เป็นข่าวบินลัดฟ้าไปมากัน เพื่อฉีดวัคซีนแถมยังได้ท่องเที่ยวอีกต่างหาก ดีใจกับทุกๆคนนะครับที่มีทางเลือกด้วยนะครับ ซึ่งแมสที่เจ้าตัวใส่ขึ้นเครื่องนะครับราคารวมกันทั้งเซ็ตนะครับพร้อมกล่อง ยู วี ฆ่าเชื้อเนี่ยอยู่ที่ราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะ ซึ่งแมสตัวนี้นะเป็นของ แอล จี นะครับซึ่งราคาไม่แพงเลยนะเมื่อเทียบกับรายได้ของดารานักแสดงนะครับแต่รายได้ของคนทั่วไปอาจจะถึงกับอึ้งนะเพราะนั่นคือเงินเดือนเกือบทั้งเดือนของรายได้คนทั่วไปเลยก็ว่าได้เลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง